ก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนชาว อาร์ วี กันด้วยครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยกับช่อง PJL นักล่าดาวนะครับ วันนี้ก็มาเล่นเพนป้านะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยครับ ช่วยกดติดตามไปถึง หนึ่งพัน ผู้ติดตามไว้นะครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน กดไปตรงปุ่มกระดิ่งแล้วกดอันบนสุด เพื่อเวลาผมลงคลิปพี่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆนะครับ วันนี้ก็มาฟาร์มป่าครับ เกมนี้ก็ บอกเลยว่าเกิดจัดๆเลยครับ ต้นเกมก็ไม่มีอะไรมากครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ รอของก่อนครับ ไม่ว่าตัวอะไรก็ตามนะครับ เราต้องรอให้เลเวลสี่นะครับ ถึงจะเล่นได้เยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ต้องขยันฟาร์มด้วยครับ ถ้ามัวแต่ไปบวกอย่างเดียวไม่ฟาร์มเลยก็ของจะเกิดช้านะครับ เราไปช่วยเพื่อนเสร็จแล้วก็รีบมาฟาร์มต่อครับ ฟาร์มให้ครบ creep ทุกหลุมนะครับ แล้วโดนลัดไปหนึ่งตัวไม่เป็นไรครับ เราก็มา buff แดงต่อเลย ก็เหมือนเดิมครับฟาร์มเสร็จก็มาเอา object ให้เพื่อนนะครับ ก็ต้นเกมก็แนะนำเอาเป็น buff มังกรดีกว่านะครับ ก็ตีไปครับฝั่งตรงข้ามก็พยายามที่จะเข้ามาลัดครับ มีช้างครับยุ้ยอยู่ตรงนี้ครับ แล้วเพื่อนเราก็โซนอย่างดีครับอารัมก็ต้นเกมก็เป็นตัวโซนที่ดีเลยครับ เพราะว่าจะดูดเลือดแรงมากเลยครับ ต้นเกมก็เก็บมาได้หนึ่งตัวครับ ได้ mage ฝั่งตรงข้ามมาก็มาเข้า buff ฟ้าต่อเลยครับ แล้วสกัดอยู่ตรงนี้ครับ เหมือนสกัดจะเข้ามาลัด buff แล้วครับ เราไม่มี punish ด้วยแล้วไม่ได้ด้วยครับ แล้วน่าจะเอาสกัดต่อได้หูแต่ไม่ไหวครับ ขอตอน ulti เหนียวมาครับ ulti เราไม่ต้อง ห่วงไม่ต้องกักนะครับ เพราะว่าเราสามารถใช้เข้าออกได้เลยนะครับ เพราะมันรีไวอยู่แล้วนะครับ ต้นเกมก็อาจจะรีไม่ไวเท่าไหร่ แต่ว่า late game นี่แค่สิบกว่าวิเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็กลับมาฟาร์มเหมือนเดิมครับ พยายามฟาร์มให้ของเกิดมานะครับ ฟาร์มให้ครบ creep ทุกหลุมนะครับ แล้วที่เลนบนเหมือนฟลอเรนติโนจะ บวกกับบิลโลอยู่นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าบิลโลกับฟลอเรนติโนตัวอะไรมันจะ ชนะนะครับต้นเกม แต่ว่า late game แน่ๆครับฟลอเรนน่าจะลำ บิลโลสบายเลยนะครับ ฟาร์มกันไปครับเรื่อยๆไม่ต้องรีบครับ เล่นฟาร์มป่าต้องใจเย็นครับ แล้วรอจังหวะเข้าครับ จังหวะนี้สจ๊วตแปะ ulti แล้วเรียบร้อยครับ เราตีส่วนไปครับ แล้วเน้นสจ๊วตครับ เข้าไปเอาทีเดียวเรียบร้อยครับได้สจ๊วตมา แล้วที่เลนบนเพื่อนเราก็ solo queue ฟอร์เรนไปครับ แต่ก็ตายคู่ครับแลกกันไป เราก็ได้เปรียบครับ เราก็ได้มาสองตัวไฟนี้เพื่อนเราได้ข้างบนตัวหนึ่ง เราได้ข้างล่างตัวหนึ่งครับ เท่ากับฝ่ายนี้เราได้มาสองตัวฝั่งตรงข้ามได้ทีมเราไปหนึ่งตัวครับ นี่ครับบวกเสร็จก็กลับมาฟาร์มเหมือนเดิมครับ ต้องเน้นฟาร์มครับ การเล่นฟาร์มป่าก็จะประมาณนี้ครับ ฟาร์มเสร็จก็ไปเอา object ให้เพื่อนบ้างนะครับ ไม่ใช่จะฟาร์มอย่างเดียว แล้วที่เลนบนครับ เราไม่มี ulti ด้วย ถ้าเรามี ulti ก็น่าจะเล่นกับเพื่อนได้นะครับ ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ เนี่ยครับ ฟาร์มแป๊บเดียวนะครับ เพนก็เป็นตัวที่ฟาร์มไวตัวหนึ่งเลยครับ แล้วที่เลนบนเหมือนเพื่อนเราจะบวกอยู่นะครับ เราก็ต้อง ค่อยๆเข้านะครับ ต้องดูจังหวะให้ดีนะครับ จังหวะนี้ก็ รอ ulti ครับ กด ulti ไปแล้วสกัดอยู่ตรงนี้ครับ ขอไล่สกัดแล้วกันครับ เราต้องเอาหนึ่งตัวต้องเลือกแล้วได้สกัดมาครับ แล้วข้างหลังเพื่อนเราก็เก็บฟลอเรนติโนไปได้ครับ เป็นคิวคิกซี่ไป นี่ครับ จังหวะแบบนี้เราต้องเลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเราโลภเราก็อาจจะพลาดทั้งสองตัวเลยนะครับ คิกซี่บอกเดินหน่อยพ่อไม่รู้บอกใครนะครับ เราก็น่าจะได้ป้อมบนต่อเลยครับ เรียบร้อยครับ ได้ป้อมบนมาแล้ว จังหวะนี้ก็เงินนำครับ ครับการฟาร์มป่าที่ดีก็เงินก็ต้องนำเพื่อนเราทุกคนเลยนะครับ ก็พยายามที่จะมาตัด buff แดงฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วมีฟอร์เรนมาตรงนี้ครับ เราเอา buff แดงอย่างเดียวครับ ได้ buff เราก็ถอยออกมาครับแล้วจังหวะเมื่อกี้มันจะไหวด้วยนะครับ แต่เราไม่เสี่ยงเล่นดีกว่า ถ้าเราโดนฝั่งตรงข้าม shutdown ไปเราก็อาจจะ พลาดครั้งใหญ่เลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็อาจจะเงินเพิ่มขึ้นมาได้เลยนะครับ แล้วการป้อมไม่ไหวจริงๆครับ เรามา buff แดงดีกว่าครับ หน้าที่การป้อมก็ให้เป็นหน้าที่เพื่อนเราไปครับ ถ้าเราฝืนกันก็อาจจะโดนยุยโปกตายได้เลยนะครับ ฟาร์ม creep ดูดเลือดไปครับ เพนก็จะประมาณนี้ครับ การเล่นเพน เล่นง่ายครับ เข้าออกง่าย แล้ว skill ก็ ไม่ได้ซับซ้อนนะครับ ใครๆก็เล่นได้ครับ แค่เข้าให้ถูกจังหวะอย่างเดียวพอนะครับ แต่ถ้าเกมไหนมีอารัมมีอเลสเตอร์ เกมนั้นจะเล่นยากสุดๆเลยนะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามเน้นที่เรานะครับ ถ้าเน้นล็อกเราก็จบแล้วครับ ที่เลนบนหูฟอร์เรนเลือดเหลือนิดเดียวครับ แล้วเหมือนจะไม่ทันนะครับ โอ้โหแล้วโดนยุ้ยโป๊กครับ สองทีเกือบล่วงครับ พยายามที่จะดูเพื่อนนะครับ เราก็ยังไม่กลับเลยครับ รอรับเพื่อนด้วยครับ ผมก็จะเปิด Dark Slayer เลยนะครับ พันนิดมาอีกสามวินะครับ แล้วสกัดพยายามจะเข้ามาล้านะครับ แต่เราก็ได้มาก่อนแล้วก็ต้องรีบถอยออกมาเลยครับ ต้องระวังสกัดไปด้วยนะครับ ถ้าสกัดทุบเรานี้ก็อาจจะล่วงได้เลยนะครับ เลือดเหลือแค่นั้น ก็ฟาร์มไปครับดูดเลือดคีไป ที่เลนกลางเหมือนเพื่อนเราจะบวกกันอยู่ครับเราต้องคอยดูเพื่อนด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนเล่นเราก็ต้องซ้อนให้ทันเวลานะครับ เล่นฟาร์มป่าต้องดู minimap บ่อยๆครับ ฟาร์มป่า mage หรือว่า offlane นี่ครับสำคัญนะครับ เพราะว่าจะได้ถ้าเราเติมเพื่อนทันนะครับเราก็จะได้เปรียบฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็มาเขี่ย creep ที่เลนล่างก่อนรอ Dark Slayer เกิดนะครับ อีกหกวินะครับ Dark เกิด ก็ตีนกไปด้วยครับเพราะว่าเราจะได้รู้เลยครับฝั่งตรงข้ามเดินมาแถบนี้หรือเปล่านะครับถ้าเดินมาก็อาจจะโผล่ที่นกเรานะครับ และมีสกัดอยู่ตรงนี้ครับ เราต้องถอยก่อนเลยนะครับ โอ้โหแล้วสกัดแรงจัดเลยครับต้องถอยก่อนนะครับ ขออภัยด้วยครับเมื่อกี้ดูผิดนะครับนึกว่า Dark Slayer ที่ไหนได้เป็นมังกรนะครับ เพื่อนเราพยายามที่จะเล่นต่อครับแต่เราไม่มี skill ulti ครับ โอ้แล้วเสียดายจัดครับเพื่อนเราเล่นไม่ค่อยรอเลยนะครับ จังหวะนี้ก็รอ ulti นะครับ ulti มาก็ต้องกระโดดเข้าไปใส่แล้วครับจังหวะนี้ แล้วเหมือนจะได้สักตัวไหมครับแล้วไม่กล้าเล่นต่อครับ แต่ถ้าเอาสจ๊วตเราก็น่าจะได้นะครับแต่ก็อาจจะแลกไปครับเพราะว่ามียุ้ยรอโป๊กอยู่ข้างหลังนะครับ ก็เลยเลือกที่จะไม่เสี่ยงดีกว่าครับแล้วสกัดมาแหลมอยู่ตรงนี้ก็ไม่น่ารอดครับเก็บสกัดมาได้หนึ่งตัว นี่ครับในจังหวะที่ชัวร์ดีกว่านะครับถ้าเงินเรานำเราไม่ต้องไม่รีบเล่นนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามก็ อาจจะ shutdown เราไปทีก็อาจจะเกิดได้เลยนะครับเกมอาจจะพลิกได้ ก็น่าจะเปิด Dark ได้ครับ ฝั่งตรงข้ามไม่มีสกัดอยู่นะครับและจังหวะนี้สจ๊วตแปะแล้วครับเราเข้าไปเก็บสจ๊วตมาได้หนึ่งตัวแล้วเลยยุ้ยอยู่ตรงนี้ครับ เข้าไปเอาคาป้อมครับเก็บยุ้ยมาได้แล้วข้างหลังมีช้างกับฟอร์เรนครับ เราก็ต้องเดินโยกหลบออกมาที่เลนบน แล้วช้างพยายามที่จะเล่นต่อครับแล้วก็สวนไปเลยครับ แล้วฟอร์เรนเข้ามาแบบนี้ก็ยังไงครับเก็บช้างไปก่อนหนึ่งตัวแล้วก็ถอยออกมาครับ เพื่อนเราก็เก็บฟอร์เรนไปได้ครับฟาร์มดูดเลือด creep ต่อไปครับฝั่งตรงข้ามตายสี่ตัวก็น่าจะได้ป้อมบ้างครับ เกมนี้บอกเลยว่าจบไวครับ ไม่ต้องยื้อให้เสียเวลาครับเกมเกิดก็ เล็งจบได้ก็ดีนะครับ พยายามอย่าปล่อยถึง late game ครับ พยายามอย่าตายบ่อยด้วยครับเวลาของเรานำนะครับถ้าตายบ่อยนี้ฝั่งตรงข้ามก็อาจจะ ขึ้นมาพลิกเกมได้เลยนะครับ เหมือนเดิมครับตัด buff ฟ้าฝั่งตรงข้ามใหญ่ฝั่งตรงข้ามได้ buff นะครับ เอาให้ทุกตัวยิ่งดีครับ เราก็ดูดเลือดไปในตัวด้วยครับได้เงินด้วยได้เลือดด้วยครับ ก็น่าจะเอา dark อีกตัวก็น่าจะจบบ้านได้เลยนะครับจังหวะนี้ผมก็ฟาร์มดูดเลือดไปเพื่อวนไปจบที่ dark นะครับ นี่ครับเราไม่ต้องกลับบ้านนะครับเพราะว่าถ้าเรากลับบ้านเราก็อาจจะไม่ได้เงินนะครับเสียเวลาฟาร์มไปด้วยครับ เรากำลังนำเราก็ต้องฟาร์มให้ ลอยตัวไปก่อนเลยนะครับ เรามี buff ฟ้าอยู่แล้วเราก็จะไม่เอานะครับ เผื่อเพื่อนเราอยากได้ก็ให้เพื่อนเราเอาไปเลยครับแต่จังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามพยายามที่จะเล่นนะครับ เราต้องรอเข้าจังหวะชัวร์ๆครับเรา kill ไปเจ็ดศูนย์แล้วครับจังหวะนี้ถ้าโดน shutdown ก็ ฝั่งตรงข้ามอาจจะเงินเพิ่มมาได้เลยครับแล้วสจ๊วตแปะแล้วแบบนี้ก็ ulti เข้าไปครับแล้วอารัมล็อกต่อเลยเก็บสจ๊วตมาได้หนึ่งตัว แล้วเหลือสกัดอยู่ตรงนี้ครับกับช้าง เราก็เน้นไปที่ช้างก่อนแล้วได้ double kill ไปครับ แล้วสกัดอีกตัวหนึ่งครับ และเพื่อนเราพยายามเล่นอยู่ที่เลนกลางเก็บทางยุ้ยมาได้นะครับเราก็ ulti ดักหน้าสกัดไปเลยครับ เดินเหลือแค่นี้บอกเลยว่ารอดยากครับเรียบร้อยครับฝั่งตรงข้ามตายฟรีแบบนี้ก็น่าจะจบบ้านได้ครับไม่มีอะไรผิดพลาด ตีป้อมไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยครับช่วยกดติดตามให้ถึง หนึ่งพัน ผู้ติดตามไวๆนะครับกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน กดไปตรงปุ่มกระดิ่งแล้วกดอันบนสุด เพื่อเวลาผมลงคลิปพี่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆนะครับ เราก็มาดูสกอร์เกมนี้กันนะครับว่าเรา kill ไปกี่ตัวนะครับ สำหรับเกมนี้ก็ ไม่ได้ เอ็ม วี พี นะครับ ก็ได้มา ยี่สิบเจ็ด ดาวแล้วนะครับ อารัมได้ เอ็ม วี พี แทนไปนะครับเกมนี้นึกว่าเราจะได้ เอ็ม วี พี นะครับ ก็ห่างจากอารัม ศูนย์จุดสอง นะครับ ก็ kill ไป สิบ ตัวตายศูนย์ช่วยสอง เซต item ก็ตามเซตแนะนำทั่วไปเลยครับแล้วแต่เราจะเลือกใช้เซตไหนนะครับ ก็ damage เกมนี้ก็ทำไปที่ ยี่สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมจนจบครับ